ค่ะวันนี้เรามาพบกับปิ่นทองแท้กันแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย ค่ะวันนี้เรามาพบกับปิ่นทองแท้กันแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย อุปกรณ์การเรียน มีสมุดแล้วค่ะแต่ อันนี้อุปกรณ์การเรียน ของวันจันทร์นะคะ นี่ ลายการ์ตูนน่ารัก จะเปิด ราคายี่สิบบาทนะคะดู นี่ค่ะ นี่ ข้างในมีอะไรไม่รู้ด้วย แต่แค่ซื้อมาเรียนเพราะอุปกรณ์การเรียนยังไม่ครบละ ก็เลยต้องซื้อมา เยอะ มาก ดูนี่ค่ะ อันดับหนึ่ง ยางลบนะคะ ไอ้ ใส่กลับไม่ได้ อันที่สองคือ เขาเรียกว่าอะไร แต่เขาจะไว้ หมุน หมุนอย่างนี้นะคะ อยากได้มานานแล้วค่ะ ก็ไว้หมุน แต่ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าพี่ๆน้องน้องทั้งหลายเพื่อนๆนะคะ ถ้า เพื่อนๆรู้จักก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ชิ้นต่อไปคือไม้บรรทัด นี่มีแบบ อันนี้ด้วยนะคะนี่ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีอันนี้ด้วยค่ะรูปแบบนี้ เหมือนอะไรไม่รู้ ต่อไป ไส้ดินสอนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมบอกอันหนึ่งให้เพื่อนๆรู้ ว่าชิ้นที่หนึ่งคืออะไรนะคะอย่าลืมตอบคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะบาย